สวัสดีครับผม King IT นะครับผมวันนี้ก็มาแนะนำนะครับผมเป็นสวิตช์นะครับผมทางแบรนด์ NETGEAR รุ่น GS724T นะครับผม นะครับ นี่คือหน้าตานะครับผมของทางอุปกรณ์นะครับผมนี่เลยนะครับ จะมีทั้งหมด 24 พอร์ตนะครับผม ตามด้วย 2 SFP นะครับผม นะครับตัวนี้ นะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับผม เป็นเรื่องของเป็นสวิตช์ Manage นะครับผมก็สามารถนะครับผม Manage ก็คือว่าสามารถแบ่งการใช้งานได้ แต่ละกลุ่ม นะครับผมแต่ละ VLAN นะครับผม นะครับก็อีกข้อดีข้อหนึ่งก็คือของทาง NETGEAR เนี่ยจะมีเรื่องของฟังก์ชัน หรือว่าเรื่องของการสเปคตัวนี้ก็คือ จะมีเรื่องของการแก้ loop นะครับผม loop ก็คือว่าการ จะไม่ให้ระบบ IP วนในระบบนะครับผมก็คือ ลูกค้าสามารถต่อเพิ่มนะครับผมพวก อุปกรณ์กระจาย Wi-Fi นะครับผมหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆก็ตามนะครับผม นะครับเสียบภายในระบบก็สามารถใช้งานได้นะครับผม ก็คือทาง NETGEAR จะมีเรื่องของ Security เรื่องเกี่ยวกับการ loop พวกนี้อยู่นะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับผมเช่นเราเอา Router 1ตัวนะครับผมหรือว่าตัว Access Point ก็ได้นะครับผมตัวนี้นะครับ1ตัวนะครับผมตั้งค่าเสร็จปุ๊บเราก็สามารถเสียบเข้าไปในระบบนะครับผมนะครับตัวนี้เลยนะครับผม ก็ ระบบก็ยังใช้สามารถยังใช้งานได้นะครับผมจะไม่มีการเกิดเรื่องของ loop เรื่องของ IP นะครับผม นะครับนี่คือ จุดเด่นของทาง NETGEAR ที่เขาทำมาให้นะครับผม นะครับ ก็ แนะนำเป็น ตัวสวิตช์ที่เป็น Manage นะครับผมเพื่อในการจัดการของข้อมูลให้กับทางองค์กรหรือว่าลูกค้าต่างๆนะครับผม ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม สวิตช์ตัวนี้เป็น ทางแบรนด์ NETGEAR รุ่น GS724 นะครับผม ทาง King IT ได้จำหน่ายนะครับผมนะครับยังไงก็ติดต่อก็เข้ามาได้นะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ แนะนำการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับระบบภายในเพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับผม